อันนี้เป็นเงินจากผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นฝากมาให้เจ้าเด้อ
เขาก็
เออเป็นเงินเขาเจ้าฝากส่งมาให้มีหลายคน
เขาฟังว่าอะไรคน
เออ
อะไรเนี่ย
อ่า
คือบอกกำหนดอะไร
มีซื้อแน่
เออ
มีซื้อแน่เขาเจ้าฝากมาให้เขาเจ้าเอาไว้ซื้อของโยงกินมีแต่ให้เจ้าอวยพรนะเขาเจ้าเด้อ
อืม อืม
นี่ใบละ
เดี๋ยวเขาจะให้เจ้า สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้เฮาจะ สองคนถ้าได้มาส่งเขาลุงฮิตคือเก่าเนาะวันนี้ก็มามื้อนี้ก็มา แล้วก็จะฮัดตื่นฮักออกห้องมา ก็9 โมงไปแล้วพี่น้องไปขึ้นไปเบิ่งแล้วเลย
แล้วก็บุญยูมาในจุดอีกจุดประสงค์หนึงคือบุญยูได้เอาอันน่ะรายชื่อเนาะเอาจำนวนเงินที่พี่น้องได้โอนเข้าบัญชีบุญยูน่ะเข้ามามอๆจึงจะเห็น
เออเขายังอยู่ลุมคุณประทันมาเถอะ
เออ
บ่ซ้อนเข้ามามอๆพี่เจียพี่
เอา Bounyoo ยังอยู่ลุมคุณประทันมาเถอะ
เห็นบ่อันนี้เป็นรายชื่อผู้ที่ ร่วม
เออ
ทำบุญเนาะโดยการโอนเงินเข้าบัญชีบุญยูให้บุญยูได้เอามาให้ลุงทิศเนาะเป็นจำนวนเงินอยู่
โอ้ สูมีใจอายุ มันยืนเลย
2 ล้านกว่ากีบพี่น้อง
มัน ขึ้น
เนาะ2 ล้านกว่ากีบ
อยู่ไม่ยืนเขาบอกเขาแหละเขาบอกเขาบอกอยู่ที่จำเริญ อย่าง
เด้แล้วเฮาฮ้อนปากของละ
มันยืนเจตาอนุภาพพระ
ปากขึ้นไปเฮือนๆแล้ว
พัฒนา ไว้ คนไหนผ่านมาไทยยึดอยู่ไม่ใช่ไปไม่ถูก ให้กูเอาเรื่องไปยืนไม่เยีย ที่จำเริญพยาสาธุเรือ ลูกของมันพัฒนาของมุขลูกนี้รู้กัน ลูกอะไรเฮ้ยช่วย ได้ช่วย เจ้าเป็นนายเจ้าในผู้จะมีจังมีผู้ดูแลมากี่
ขอดเขาสันทันแล้ว
สาธุสาธุเรือ
บ่เบิดเขาน่ะเนาะยังใจน่ะเนาะ
บ่หมดเอากินข้าวก่อน
เออ
กินข้าวก่อนโอ้แม่
อันนี้นะมันอีซ้อนเนี่ย อีซ้อน
ขอดนก
เอาออกจากห้องยางเอาออกจากห้อง
ซ้อนลูกผู้แทนนะเมียบุญ
เอาออกจากหุง
ยางให้เราเนี่ย
อยู่นะ
เอาออกจากห้องยาง
เอาออกจากหุงยางไม่ป่ะ
มาเปลี่ยนถ้วยก่อน
เส้นลูกพ่อก็
ลูกผู้แทนนะมาวันนี้นะ
เออ
มื้อนี้คือเม่นเหี่ยวหลายแท้มื้อนี้
เออก็
ยังว่านี่มันเป็นฝนตกไงเนาะ
ไม่อยู่เลยนี่ อยู่กันมานี่
เออ
โอ้อยู่นี่มีแห่งเหนือมีสูงมีใส่อายุมันพันยืนอะไรกันยันได้หาได้ขึ้น เออ อยู่คนไหน แบบนี้ คนอะไรเลยนะน่าที่ได้ยองยอสอนขึ้น ไปมาหาแม่ขึ้นอะไรกันอุปถัมภ์ความสู้ในยุคสมเส ครับ ทุกคนนั้นใหญ่ยิงชายทั้งหลายก็ว่า
เอาบ่กินหลายนะเขานั่นน่ะ
อยู่
บ่กินได้
ในเรื่องในอิงสา
เราเปลี่ยนแดงเนี่ย
ธุเรื่อง
คันนั้นก็บ่หันละหมดแหละถ้าหมดก็มันก็เหลือหิมละเออ
บ่หมดแล้วบ่ได้เนี่ย
เอาไว้ นะเอาไป
เอาไว้ก็บ่เป็นกินหรอก
เอาไว้นี้แล้วตัว
เขาเลาะไว้น่ะเนาะ
เด้ตัวเก่าเราไปใส่
ตัวเก่าแล้วปากขอด
เหลือ
นี่นะ
จะหวยไป
กินน้ำเห็นนี่ไม่จะกินหรอ
บ่กินละ
อย่าค่อยกินน้ำบ่ล่ะ บ่ล้างหน้าเธอล้างหน้าก่อนบ่ล้างหน้าค่อยกินก็ได้
กินแล้ว
เออ
ไปล้างหน้าก่อนไปช่วยน้าก่อน
เออ
บ่กินหรอกเราบ่กินหรอกเราสิลม
เป็นจังไดเมื่อคืนนี้นอนหลับดีบ่
บ่เราจะหาตื่นแล้วก็พันยากระโดด
นอนหลับดีบ่
รับแท้ก็รับดีแท้
บ่เหี่ยวซะบอนติมื้อนี้นะ
เออ
มื้อนี้บ่เหี่ยวซะบอนติ
บ่ บ่เหี่ยว ถูก
มื้อนี้บ่ลงกรรมติมื้อนี้นะ
เออ
มื้อนี้บ่ลงกรรมติ
บ่ลงน้ำ
มื้อนี้บ่ลงกรรมติ
ไปหึกบอลบ่มาเนี่ย
เอ อ อ้าวลงเลยบ่ลงบ่ลงเมีย
เมื่อวานนี้คือเป็นมาเลอะเชื้อซ่าอยู่วันนี้น่ะ
เออนี่ใส่กันลงด้วย ไม่ผมจะคำมันใส่คำคว้าทำไม
บ่ฮู้กำไสกำขั้วซ้ำเมื่อวานนี้น่ะ
อืม ก็น่ะหวยหน่อยๆน่ะเอาไปไว้แล้วหนู
เอาตัวเดียวเลย
นะพี่น้องเนาะโอ้อีกเทื่อนึงที่บุญอยู่กับโบซอนก็ได้
เอา
มา
ซ้อนอันเนี่ย
หาลุงทิศ
เออ
เอานกอันเนี่ย
อ้อนกโอ้โบซอนเอาอ้อนกมาให้ค่อยก็บ่ได้กินจากเทื่อ
ซ้อนเอานกมาเหอะ
คนก็เลือกเอาแต่องค์มันเลย
เออ
ซ้อน
นก
เออ
มีแต่ต้นซีนก็อยู่หน้านี้นะเป็นองค์เป็นหยังมันเนี่ยนกมันก็บ่มีหยังไรนกเจ้าเนาะ
เจ้า
เจ้ามีเลย
บุกเจ้าก็บ่กินบ่กินหรอกอันนี้
ฮะ
บุเจ้าบ่กินหรอกอะไรบ่กินหรอกอันนี้
เนี่ยลูกเห็ด
เจ้าค่อยกินแล้ว
เออ กินแล้วก็ก็จะบ่กินเถอะ
บ่กินเถอะ
บ่อยากเถอะ
เออมันแต่เป็นแน่นๆนะบ่
แต่เช้าบ่อยากเฮือนนะลูกจังนะลูก
แล้ววันนี้ วันนี้ก็ให้
อืม
อยู่ดีมีแห่งเนาะ
เออเสียป้าไปเนี่ย
ลูกซะ ให้อยู่ดีมีแห่งคำนวณงุนนั่ง อังกินนอนทานคนทั้งหลายนำร่างที่สร้างงานช่วยขึ้น
เออบัดนั้นจะโทรหา
ไปมาหาแม่ลูกนั้นนั้นอะไรยิงใส่ มันใจมือเนื้อสาธุ
บอกลูกห้องเบิ่งเฮาว่ะ
เออ
เอาได้แล้วปะเนี่ย
บอกลูกห้องไปเบิ่งเฮาเอา
เออ
ได้แล้วเอาเมียนซะเอาไว้ก้อนค่ะบ่กินเถอะนะ
เออ
เมียนจ้ะ
เออเออ
อืมอืม
เอาเมียนไว้
เรียนไปกันเนาะ
เออ
เรียนไปกัน
เออ
เออเห็นแห้งเห็น แห้งแล้วมันสีท้อง
กินปลาก่อนกันได้
เฮ็ดแห้งแล้วมันสิพร้อม วันนี้ก็กินปลาในวันนี้แรงวันนี้
อืม ปลายังนั้นตึม
เราบ่กินเหืออะไรให้นะไปเมียนไว้เดี๋ยว บ่กินเหือกันแต่แล้ว
กินเหือเนี่ยบ่อยากเหือจังกะลูก
บ่อยากเทื่อฮะก็ลุกเด้ อยู่ผู้เดียวพี่น้องโอ้มื้อนี้รู้สึกว่าเหม็นเหี่ยวหลายบ่ฮู้ว่าเหี่ยวซะใส่
พอเหี่ยวแล้วเรามาหอกอีเนี่ย
เหี่ยวซะสงไปจัก
เออ
เอาบุญนำกันพี่น้องช่วยแชร์เอาบุญนำกันเบิ่งผู้เฒ่าอัน Bounyoo Channel เนาะแล้วสำหรับผู้ใดที่อยากร่วมเนาะสนับสนุนหรือว่าอยากร่วม เฮ็ดบุญกับบุญยูก็สามารถ ทักหาเบอร์บุญยูเอาให้เนาะหรือว่า อยากโอนเงินเข้าในบัญชีก็สามารถโอนได้บุญยูบอกว่าถ้าคนใดที่ ในการที่เต็มใจให้เนาะเต็มใจให้แล้วค่อยโอนถ้าเป็นคนที่บ่เต็มว่าบ่เต็มใจให้โอ้เงินค่อยเอาให้บุญยูไปแล้วมันสิฮอดบ่สิฮอดลุงทิดบ่แล้วบ่ต้องโอนพี่น้องถ้าคิดแบบนั้นบ่ต้องโอนคือเงินที่บุญยูจับนี้เนาะบุญยูได้แจ้งให้พี่น้องได้ฮู้แหละเดี๋ยวบุญยูสิแจ้งอยู่ต่อหน้ากับปลาข้องพี่น้องอยู่นะปลาข้องเนาะบุญยูก็แนะนำปลาข้องนี่เป็นล้านพี่น้อง ขออนุญาตนิดนึงอนุญาตเว้านิดนึงก่อนสิไปเบิ่งลุงทิดอะนะ เนาะเกี่ยวสิไปเบิ่งลุงทิดกินข้าวกินน้ำนั้นบุญยูขอ เว้าเกี่ยวกับเงินนี้นิดนึงเนาะดังที่บุญยูได้แจ้งมาแต่เริ่มต้น ปลาข้องนี่เป็นผู้หนึ่งที่อยู่ไกลกับลุงทิดเนาะเป็นล้านเป็นลูกของ
น้องค่ะ
น้องสาวเรา เนาะปลาข้องนี่ปัจจุบันนี้อายุเราได้66กว่าปีแล้วพี่น้องแต่เป็นล้านของลุงทิดเป็นลูกของน้องสาว จังซั่น ที่ผ่านมาบุญยูก็ได้เข้ามาเบิ่งลุงทิดเนาะก็หลายครั้งแล้วนะปลาข้องเนาะ
เนี่ยนะ
ได้เข้ามาเบิ่งลุงทิดหลายครั้งแล้วก็ได้ นำเสนอเรื่องราวของลุงทิดให้หลายคนได้เบิ่งแล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญหัน อัน ส่งเงินมาให้เนาะส่งเงินมาให้คือ ก็ถือว่าตอนนั้นท่านก็ได้เป็นจำนวนอยู่2 ล้านปลายกว่ากีบ
2.4 ล้าน
ประมาณ2 ล้านปลายกว่ากีบตอนนั้นนะแล้วก็บุญโญก็ได้แบ่งให้ลุงทิดแด่เนาะ
เออ
แบ่งให้ลุงทิดเอาไว้แด่เอาไว้เราให้เราซื้อยุกซื้อยาซื้ออยู่ซื้อกินบางเทื่อจำเป็นนะเนาะบุญโญก็ได้แบ่งไว้ แล้วก็คือเว้าแหละพี่น้องอันเรื่องการกินการอยู่หัน อัน ซุมือนะเราอยู่ผู้เดียวนะหลายคนถามว่าแม่นผู้ใดที่เอาเขาเอาน้ำมาให้เรากิน แล้วมันก็บ่มีผู้ใดที่เป็นหลักเป็นแรงเอามาให้เนาะก็มีแต่ว่าลูกก็บ่มีเนาะเราบ่มีลูกคือจะมีหลานที่เป็น
นั่นก็ร้านนอกเฮือนนอก
เป็นหลานนอกเฮือนเป็นหลานบ่ได้อยู่นำกันน่ะนะอยู่ไกลกันน่ะนะ เราอยู่คนละเฮือนเราก็อยู่ผู้เดียวนี้ในการกินอยู่ก็แม่นบางเทื่อก็มีคนเอามาให้บางเทื่อก็บ่ได้กิน แบบนี้ เนาะ ก็เลยว่าบุญโญก็ได้ นำเสนอไปก็มีผู้ใจบุญเอาเงินมาให้บุญโญก็ได้แบ่งให้ประคองเอาไว้เนาะเอาไว้เพื่อหยังเพื่อเอาไว้ซื้อของอยู่ของกิน ในยาม พี่น้อง เบิ่งบุญโญสิถามเบิ่ง อันลุงทิศว่าเรามีเงินเท่าใดเนาะแล้วบุญโญสิเอาเงินจากพี่น้องนี่ ที่เป็นเงินที่เข้าบัญชีบุญโญเนี่ยเอาแบ่งให้เราก่อน200,000ให้เราเอาไว้เนาะแต่ว่าให้ไล่ก็คือเว้าเนี่ยให้ไล่ก็ บางทีอาจสิเสียสิเฮียสิเสียไปเนาะบุญโญก็เลยว่าสิเอาแล้วก็สิไว้ให้กับผาข้องเนาะผู้เป็นล้านเนี่ยเอาไว้ให้แล้วก็ให้เราแจ้งว่าเราสิซื้อหยังไอ้หยังต่างๆเนาะให้เราเป็นผู้ซื้ออยู่ซื้อกินให้เราแต่ละมื้อหั้น อันบุญโญคิดว่าแนวนั้นเนาะ แล้วก็ต่อไปหั้นบางทีถ้ามีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นมาเห็นแล้วอยากซื้ออันบ่อนอยู่บ่อนนอนให้เราใหม่บุญโญ ก็สิลมกับพี่น้องเราแล้วก็สิเปลี่ยนอนามัยให้เราแด่เนาะในเฮือนในหยังหั้นนะ เบิ่งตัวจริงก่อนว่าพวกเราสิมีเวลาอยู่นำเราได้หลายส่ำใด
สงขยาวก็บ่ได้นุ่งเยอะเท่าแหละ
สงอย่าเหม็นเหี่ยวน่ะ
อัน ฮะ
เหี่ยวอยู่นำสงเจ้าเนี่ย
บอกเราอาบน้ำ
เออ
มื้อนี้เปลี่ยนทรงเด้อ
มืออย่าไปก็
เปลี่ยนทรงแด่แม่นเหี่ยวน้ำทรงเจ้านี่น่ะ
เออ
อย่าแม่นเหี่ยวทึกทรง
เออที่มัน สูงหรือ
เออ บ้านนั้นก่อนค่อยเปลี่ยนตุค่อยนี่ก่อน
อือ
อันตุค่อยนี่แล้วค่อยเปลี่ยน เด้อ
เออ มันไปอย่างมาอย่าง
ไปยางมายากซ่อนพี่อย่ามามอพี่ เอาอันนี้
โอ้โหนั่นเลยยังใส่ เออ
บุซ่อนแคมนะจอไอ้
รู้เถอะ คนทั้งหลายจะ
เมียนดีขนาดเลยเนาะ
อืม
บ่ต้องพับมันได้มันจีเฮีย
เออ
เอาไว้เด้อบัดนี้เด้อ
เออ เขียน
ก่อนนี่
พับส่งเสือดูแล
คันเราวานเงินอยู่มาหอดอะไรยังหอดอะไรนั่นนี่เนี่ยซื้อยังได้ละ
บ่เป็นหยังดอก
ผู้อยู่ไกลคือกันเราอึดเราอยาก
จากคนเบิ่งอยู่ตอนนี้
คนเนี่ย
จากคนเบิ่งอยู่ตอนนี้
280
โอเคนี่น้องเงินกับแบ่งปันให้เราเนาะแล้วก็บุญยงก็คือเว้าเนี่ยสิได้เอาให้ อันเขาจะเอาพี่น้อง ผู้เบิ่งผู้แย่งเราอยู่หม้อนี้แหละ ครับซื้ออยู่ซื้อกิน ไปเด้อ
เออ
ไปบ่สิไปบ่น้ำซองนะ เอาสิซื้อสังกะสีฟ้ากไว้นี่นะ
เป็นถึงจึงลมมันเอา
เออพอดีแล้วเสนะ
ไปจึงลมแล้ว
เออ
โทรหามันก็ได้
ไปซื้ออยู่น้ำปุ้ยพุ่นโอ้
มีแต่เท่านี้ก็เนาะพี่น้องเนาะ
อันนั้นนึง
เขาจะได้ไปเวียกต่อละเด้อขอบอกขอบใจเด้อที่เขามาเบิ่งแต่ต้นจนจบเนาะ
เอา
ขอบใจหลายๆพี่น้องขอบใจพี่น้องอย่าลืมติดตามเบิ่งต่อไปเนาะ EP ต่อไปถ้ามีโอกาสบุญยงก็สิได้มาเบิ่งมาแย่งเรามาลิ้นมาหัวน้ำเหล้านี่แหละเอาเข้านำมาส่งเราอีกเนาะบางทีก็สิได้ซื้อเครื่องซื้อของให้เรามาเนาะเครื่องนุ่งของถือบางอย่างดิเงินนะพี่น้อง ต้องไว้นี้เนี่ย อยู่ในห้องสูงนี่ดิ
อืม